สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง JR Chanel กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจนะคะ ทำของหวานนะคะ ที่ตอนนี้กำลังฮิตกันมากเลย เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาวัตถุดิบกันนะคะ แต่จะเป็นอะไรขอให้ทุกคนติดตามชมกันนะครับ วันนี้มีไปโลด วันนี้มีพี่ครีมนะคะ เป็น ผู้ไปเป็นเพื่อนด้วย <laughs> โอเค ไปกันเลยค่ะ และแล้วเราก็เจอวัตถุดิบแรกของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้นั่นเองนะคะ เราก็ได้จัดซื้อนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เป็นจำนวน 100 บาทถ้วนนะคะ ได้มะม่วงกลับบ้านกันไปเต็มถุงเลยค่ะ เมื่อกลับถึงบ้านนะคะ เราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็นำข้าวเหนียวนะคะทั้ง2สีนะคะ เป็นข้าวเหนียวดำและข้าวเหนียวขาวนะคะ มาผสมกันนะคะ โดยปกติแล้วนะคะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะใช้เป็นข้าวเหนียวขาวนะคะ แต่วันนี้เรา ทำเป็นพิเศษนะคะ เราจะทำผสมกันทั้งข้าวเหนียวขาวและข้าวเหนียวดำค่ะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะใช้ข้าวเหนียวนะคะ รวมกันทั้งสองสีนะคะ เป็นจำนวน 1 กิโลนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำข้าวเหนียวนะคะ มาล้างทำความสะอาดนะคะ โดยเราจะล้างน้ำหลายๆรอบนะคะ จนเรารู้สึกว่าน้ำของข้าวเหนียวนะคะ เริ่มใสขึ้น อ๋อ ลืมบอกเคล็ดลับไปค่ะทุกคน การที่จะทำให้เม็ดข้าวเหนียวนะคะ นิ่มเรียวขึ้นโดยเราไม่ต้องแช่น้ำข้ามคืนนะคะ โดยให้ทุกคนนำเกลือมาขยำกับเม็ดข้าวเหนียวประมาณ 1-2 นาที แล้วล้างออกกับน้ำสะอาดอีกรอบค่ะ เกลือจะทำปฏิกิริยากับเม็ดข้าวเหนียว จะทำให้เม็ดข้าวเหนียวนิ่มเร็วขึ้น เมื่อล้างทำความสะอาดข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้แช่ข้าวเหนียวในน้ำสะอาดประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนที่เราจะนำข้าวเหนียวนะคะ ที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามานึ่งนะคะ เราก็ใช้วิธีการนึ่งแบบปกติทั่วไปเลยค่ะ และระหว่างที่รอข้าวเหนียวสุกนะคะ เราก็นำนะคะถั่วซีกนะคะ มาคั่วให้หอมกรอบกันค่ะ เพื่อเอาไว้โรยหน้าบนข้าวเหนียวนะคะ ต่อไปเป็นการเตรียมน้ำกะทิเพื่อที่จะนำมามูนกับข้าวเหนียวค่ะ เราก็ใช้มะพร้าวนะคะ 2 ลูกนะคะ ผ่าซีกนะคะ เราจะใช้วิธีการขูดแบบโบราณนะคะ นั่นก็คือการขูดมะพร้าวกับกระต่ายขูดมะพร้าวค่ะ แล้วเราก็ได้มะพร้าวนะคะ ที่ขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 2 ลูกก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็จะถึงขั้นตอนการคั้นน้ำกะทิกันนะคะ เราจะใช้แค่หัวกะทินะคะ เราจะคั้นน้ำกะทิประมาณ 1-2 ครั้งนะคะ ถ้าครั้งแรกในการคั้นน้ำกะทินะคะ เราได้น้ำกะทิหรือหัวกะทิที่เพียงพอกับการมูนข้าวเหนียวแล้ว เราก็จะคั้นแค่1รอบนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคั้น1รอบแล้วเรายังได้หัวกะทิไม่เพียงพอ เราก็คั้นอีก1รอบ ขอบอกเคล็ดลับอีก1เคล็ดลับนะคะ ในการคั้นน้ำกะทินะคะ เราจะใช้น้ำอุ่นในการคั้นนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำกะทินะคะ บูดเสียง่ายค่ะ เมื่อเราได้น้ำกะทิแล้วนะคะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือและน้ำตาลให้รสชาติตามที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำกะทินะคะ มาคลุกเคล้ากับข้าวเหนียวที่หุงสุกแล้วนะคะ ข้าวเหนียวจะซึมซับน้ำกะทิเข้าไปนะคะ จนทำให้เกิดความเงางาม นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถใช้น้ำมันพืชนะคะ มาคลุกเคล้ากับเม็ดข้าวเหนียวตามที่หลายๆคนเข้าใจค่ะ ได้แล้วค่ะ ข้าวเหนียวมูนที่เราต้องการ เป็นไงคะ หลังจากนั้นเราก็จะไม่รีรอแล้วนะคะ เราก็จะปอกมะม่วงกินคู่กับข้าวเหนียวมูนอร่อยๆกันเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ เพิ่มความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนกันสักนิดนึงนะคะ สำหรับข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ภาษาจีนนะคะ เรียกว่า หมางกั๋ว นั่วหมี่ฟ่าน อีกครั้งนะคะ หมางกั๋ว นั่วหมี่ฟ่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ